สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
มาลัย ถูกต้องไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาตรงๆนะ มีประวัติเสียหายมาแบบเนี้ย จะเดบิวต์อ่ะ ก็ลำบากพวกพี่แย่
พี่ก็ว่างั้น วันไหนถ้าเรื่องโดนขุดขึ้นมา ค่ายพี่ก็เดือดร้อนไปด้วยนะ
ขอให้เธอโชคดีกับการออดิชั่นนะ สู้ๆ ทำได้อยู่แล้ว
แต่หนูขอโอกาสได้ไหมคะ ขอให้หนูได้โชว์ความสามารถของตัวเองก่อน แล้วถ้ามันไม่โอเคจริงๆอ่ะ พวกพี่จะตัดชื่อหนูออกก็ได้อะ
ลองดูนะ
ลองดูก็ได้ เชิญ
ขอบคุณนะคะ
และแล้วก็ถึงวันชิงศักดิ์ศรีของสองมหาวิทยาลัยตัวเป้งการแข่งมวยกระชับมิตรจามรีธรรมจักรกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เปิดตัวฝั่งสีแดง นายใกล้รุ่ง AKA รองประธานชมรมมวยมหาวิทยาลัยจามรีเปิดตัวฝั่งสีน้ำเงิน นายซันไลลูกพระอาทิตย์ขจัดค่าความปลอมรับใช้ความจริง
สวัสดีครับคุณใกล้รุ่ง วันนี้โกหกไหม
ข้ามอะไรของมึงวะ มึงไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย
แต่ FYI นะครับ พอดีว่าผมได้เคล็ดลับมานิดหน่อย การันตีได้ว่าชนะคุณแน่นอน ตอนนี้เนี่ย ผมเหนือคุณทุกอย่างแล้วนะคุณใกล้รุ่ง
เฮ้ย ไอ้ที่มึงบอกว่าเหนือกว่ากูทุกอย่างเนี่ย มึงแน่ใจแล้วใช่ปะฮะ
คุณอย่าเหลิงไปหน่อยเลยไอ้คุณมึงใกล้รุ่ง นักมวยปลอมอย่างคุณน่ะ ไม่มีทางชนะผมได้หรอก